วันนี้ผมเชฟนัทนะครับรับหน้าที่ดูแลของคุณลูกค้าทั้งหมด 6 ท่านนะครับ
เมนูไหนอร่อยสุด
เป็นให้คำแรกอะค่ะ ที่เป็นปลาฮามาจิกับส้มยูสุ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทาน omakase กันค่ะ ที่ AkakoOmakase ค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ที่นี่นะคะเป็น omakase 12 คอร์สนะคะ แต่ราคาแค่ 1,200 บาทนะคะ เขาก็เคลมว่าที่นี่นะคะ omakase ของเขานะคะ เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างจะพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่แบบเบาๆ สบายกระเป๋านะคะ วันนี้เราเลยมาพิสูจน์กันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ เราเดินเข้ามานะคะ ก็มาถึงโต๊ะที่จองไว้นะคะ ก็จะมีชื่อของเราวางไว้เลยนะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งด้วยธีมญี่ปุ่นนะคะ เป็นสไตล์ไม้ๆให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ แต่ก็มีความโมเดิร์นอยู่ด้วยนะคะ ภายในคอร์สนะคะจะมีเครื่องดื่มให้เราเลือกทานนะคะ ก็จะมีพวกชาเขียวหรือว่าพวกน้ำผลไม้ปั่นนะคะ แต่อันนี้เราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
วันนี้ผมเชฟนัทนะครับรับหน้าที่ดูแลของคุณลูกค้าทั้งหมด 6 ท่านนะครับ 6 ท่านฝั่งนี้เป็น 13 คอร์สนะครับ ของเรา 6 ท่านมีท่านไหนไม่ทานวาซาบิบ้างครับ ไม่มีนะครับ ผมมีท่านไหนแพ้กุ้งแพ้ปูไหมครับ ไม่มีนะครับ ชนะหมดทั้ง 6 ท่านนะครับ
เชฟที่มาดูแลเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ แล้วก็มีมุกขำขันให้เราหัวเราะได้ตลอดเลยค่ะ เริ่มกันที่เมนู Appetizer ก่อนเลยนะคะ
ขออนุญาตนำเสิร์ฟคอร์สแรกนะครับ ตัวนี้เป็นโมโซกุจุนไซนะครับ โมโซกุเป็นสาหร่ายโอกินาวะนะครับ จุนไซเป็นยอดบัวอ่อน สี่เหลี่ยมสีขาวเล็กๆด้านในเป็น scallop ที่ลวกแล้วนะครับคุณลูกค้าใช้ไม้ด้านบนคนให้เข้ากันสักเล็กน้อยกระดกทานคำเดียวนะครับทานเสร็จแล้วตั้งไว้ด้านข้างเดี๋ยวจะมีพนักงาน service มาเก็บให้นะครับ
สำหรับเมนู Appetizer นะคะโมโซกุก็จะช่วยให้เรามีการแบบกระตุ้นต่อมรับรสนะคะ เพื่อให้พร้อมที่จะกินคำต่อไปอะค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ
มันจะเปรี้ยวๆเนาะสดชื่น
ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นชวานโมชิหรือว่าไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับด้านในท็อปปิ้งมาด้วยเนื้อปูแล้วก็อีกานิดหน่อยคุณลูกค้าค่อยๆใช้ช้อนตักทานนะครับ อย่าตักแรงมากครับเดี๋ยวเปลือกไข่ผมแตกช้อนทะลุลงไปด้านล่างเป็นโฟมเกลือนะครับห้ามทานนะครับเก็บไว้ให้ผมนะครับ
อันนี้เป็นดอกเกลือกินไม่ได้นะ
วิธีทานนะครับ ทานนะครับใช้ไม้นะครับเข้าหากันนะครับ วันนี้ 13 คอร์สของเราจะประกอบไปด้วยปลาเนื้อขาวหลักๆ 2 อย่างนะครับ เนื้อแดงอีก1อย่างนะครับ เนื้อแดงวันนี้เป็นชูโทโร่นะครับ แล้วก็มีปลาคัมบาจินะครับ แล้วก็คุรุมะเอบิหรือว่ากุ้งลายเสือ กับ scallop ท่านละครึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นวัตถุดิบหลักๆเฉยๆนะครับ ทุกอย่างที่ผมลงให้คุณลูกค้า นับหนึ่งนะครับ ยกเว้นขิงดองนะครับ ไม่นับนะครับ ซูชิทุกคำผมปรุงแต่งให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมลงสามารถทานได้เลย อย่าทิ้งไว้นานมากนะครับ เดี๋ยวข้าวจะโดนอากาศโดนแอร์ทำให้ข้าวเย็นและแข็งตัวได้นะครับ แนะนำให้ลูกค้าทุกท่านใช้มือหยิบซูชิทานด้านข้างผมมีผ้าเช็ดนิ้วเล็กๆไว้ให้นะครับ หยิบซูชิขึ้นไปครับพลิกเนื้อปลาลงหาที่ลิ้นข้าวอยู่ข้างบนปลาอยู่ข้างล่าง ให้เนื้อปลาตกหาที่ลิ้นเราเพราะว่าลิ้นเราเป็นตัวรับรสชาตินะครับ ฟังทันไหมครับ ให้ข้าวอยู่บนเพดานของคุณลูกค้านะครับ ไม่ใช่เพดานร้านผมนะครับ ตัวนี้เป็นผิวส้มยูสึนะครับ ที่ผมปัดลงไปให้เวลาคุณลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยจะได้กลิ่นหอมผิวส้มเล็กน้อย ซูชิคำแรกครับ ผมเสิร์ฟเป็นปลาชิมาจินะครับ ด้านบนเป็นผิวส้มยูสึกับเลมอนนิดหน่อยนะครับคำเดียวนะครับ
ขอแนะนำให้ใช้มือในการทานเลยนะคะ
ชิมาจิเป็นปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นหรือว่าปลาหางแข็งนะครับ
นี่นะคะ
ทำไมเราถึงเรียกเขาว่าปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นหรือว่าปลาหางแข็งเพราะว่าปลาตัวนี้
เราหยิบทานแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เนื้อปลา ลงไปที่ลิ้น
เขามีหางตัวนี้ปลาชนิดอื่นจะไม่มีนะครับ ยังไงบ้างครับซูชิคำแรกวาซาบิโอเคไหมครับ คุณผู้หญิงยกนิ้วอีกแล้วนะครับเมื่อวานผมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็ยกนิ้วครับแต่ไม่ใช่นิ้วโป้งครับ
นิ้วไหน
มันหอมส้ม ซูชิคำแรกนะคะชิมาจิ จะมีความแบบกินเข้าไปแล้วคือแบบมันจะเป็นกลิ่นส้มก่อนเลยแตะจมูกแล้วก็แตะลิ้นสดชื่นมากแล้วก็เนื้อปลาก็สดมาก
ตอนนี้วาซาบิโอเคไหมครับ วาซาบิเพิ่มได้ลดได้ครับ ตัวข้าวก็เพิ่มได้นะครับ แต่เนื้อปลาเพิ่มไม่ได้นะครับ
วาซาบิเขาก็ใส่มากำลังดีคือมันไม่ได้แบบเหมือนเยอะเกินไปอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคนที่ชอบรสวาซาบิมากกว่านี้อาจจะขอเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเราเราคิดว่าพอดีแหละ ก็จะเช็ดมือ
เป็นยังไงบ้างครับซูชิคำแรก ซูชิคำต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นปลาฮิราเมะหรือว่าปลาตาเดียวญี่ปุ่นนะครับ texture ของเนื้อปลาตัวนี้จะหนึบๆนิดนึงนะครับ ด้านบนเป็นงาปรุงรสนะครับคำเดียวเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เป็น ปลาตาเดียวญี่ปุ่น
ฮิราเมะ
ปลาที่เราแหมเขาแบบว่าเหนียวเหนียว เขาจะมีความ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ แล้วก็ความหอมของงาก็ชัดมากค่ะคือจะบอกว่ารสชาติแต่ละอย่างคือชัดมากๆ
ตัวนี้เป็นปลาฮัมมาจินะครับ ด้านบนเป็นซอสอีวาโนรีเป็นสาหร่ายปรุงรสสาหร่ายตัวนี้ออกหวานๆหอมๆกลิ่นโนรีนิดนึงนะครับ ปลาฮัมมาจิตัวนี้มีทั้งหมด 4 ชื่อนะครับ แตกต่างกันอยู่ในช่วงอายุการโตหมดเลยนะครับ ตัวเล็กสุดน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่1กิโลครึ่งไม่เกินนั้นนะครับ เรียกว่าอินาดะ โตขึ้นมาหน่อยคือคัมปาจินะครับ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่1กิโลครึ่งไม่เกิน2กิโลครึ่งนะครับ ตัวที่ 3 คือตัวที่ผมนำเสิร์ฟวันนี้เป็นปลาฮัมมาจิ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่3กิโลครึ่งนะครับ ไม่เกิน4กิโล ตัวโตเต็มวัยของปลาตัวนี้เรียกว่าปลาบุรีนะครับ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่4กิโลถึง10กิโลนะครับ ซึ่งแต่ละชื่อ texture ของเนื้อไม่เหมือนกันนะครับรสสัมผัสไม่เหมือนกันนะครับ ฮัมมาจินะครับ ปลาฮามาจิตัวนี้ผมใส่ให้เป็นสมุนไพรญี่ปุ่นนะครับ เรียกว่าอาโกบะเวลาคุณลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยจะได้กลิ่นหอมของสมุนไพรเล็กน้อยนะครับ
อืม มันจะมีความแบบเพิ่ม เนื้อปลาจะนุ่ม
สแกลลอปนะครับสแกลลอปจากฮอกไกโด
อันนี้เป็นแกงหวาน จาก
ชิมลองทานได้เรื่อยๆนะครับ แทนกล้องวิดีโอรอไว้สักครู่ครับ1 2 3ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปหาท่านอื่นก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าคาราซูมินะครับเป็นไข่ปลาของปลาโบราณเป็นไข่ปลากระบอกอบแห้งนะครับให้รสชาติเค็มๆมันๆนิดนึงนะครับ คุรุมะเอบิหรือว่ากุ้งลายเสือนะครับด้านบนเป็นไข่ปลากระบอกอบแห้งนะครับให้รสชาติเค็มๆมันๆนิดนึงนะครับ คำนี้
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะคะ คำใหญ่มากด้วยเราจะกินทุกคำเลย เป็นอะ เป็น แล้วก็ เราจะได้แต่ละคำ
รบกวนคุณลูกค้าทุกท่านใช้ทิชชู่เช็ดมือด้านซ้ายวันนี้กำออกมานิดนึงนะครับไม่ต้องกำแน่นมากพอที่ผมจะลงซูชิคำนี้ได้นะครับ ต่อไปเป็นชูโทโร่นะครับชูโทโร่สุเกะ ตัวนี้ผมนำไปแช่ในน้ำซอสโชยุเพื่อให้เนื้อปลาดูดซับซอสเข้าไปนะครับ
เชฟนะคะเดี๋ยวเชฟก็จะเอาซูชิมาวางบนหลังมือให้เรา
สำหรับซูชิคำนี้นะคะ ก็จะมีกิมมิคเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ โดยเชฟเขาจะเสิร์ฟซูชิบนหลังมือเราแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อดีแล้วเราก็กินแบบนี้เลยเราไม่ได้เราต้องกินแบบนี้ นี่นะคะ
คุณพี่ไม่ต้องกำแน่นมากครับโอเคก็น่าลงนิดหนึ่ง นิ่งไว้นะครับ1 2 3ครับ เห็นไหมครับไม่เห็นบอกผมนะครับเช็ครูปก่อนถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมกลับไปฉีดให้ใหม่
มีความละลายในปากมากๆ
ชูโทโร่สเกะนะครับ
มันละลาย
ขออนุญาตนะครับ
ก็จะเหมือนเราจะไปงาน
เดี๋ยวผมมาบอกวิธีทานนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเอบิชิตาเกะ นะครับเอบิเป็นเนื้อกุ้งชิตาเกะเป็นเห็ดหอมวิธีทาน คุณลูกค้านำเกลือตรงนี้โรยลงไปบนชิ้นใดชิ้นหนึ่ง บีบมะนาวใส่ชิ้นที่คุณลูกค้าโรยเกลือแล้วก็ทานนะครับ ชิ้นที่สองนำบ๊วยที่อยู่ตรงนี้ท็อปปิ้งด้านบนอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ทานสองชิ้นสองรสชาตินะครับ เมนูนี้ถ้าเค็มไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
เมนูนี้นะคะ เราจะทานสองแบบ เขาบอกว่าให้เราใช้เกลือนะคะ โรยไป นะคะ โรยไปเลย พอโรยเกลือปุ๊บ บีบมะนาวนะคะ
มันจะเป็นสเปรย์ทองคำผสมเกลือนะครับ
ค่ะใช้มือเลยนะคะ
อีกคำหนึ่งนะคะ เราจะใช้บ๊วยค่ะ เราทาบ๊วยลงไปบนนี้เลย ง่ำเข้าไปทั้งชิ้นแบบนี้เลยค่ะ อร่อยฟินจริงๆเลยค่ะ เชฟ
ว่าให้เรากินเข้าไป ในคำเดียว แล้วเราจะกินยังไง อืม มันเข้าไปได้เหรอ
คำเดียวครับไม่ต้องกลัวผมเห็นครับ ยังไงผมก็เห็นอยู่แล้วครับ
หนูว่าหนูไม่ได้วะ
ฮึบแล้วต้องฮึบแล้ว เอาลองดู
กินทางไหน อื้อหือไม่ได้อะ
ไม่ได้ก็ครึ่งเดียว
ตรงนั้นแหละในกระมัง
เออได้แล้วนี่
นะครับคุณผู้ชายท่านทุกท่านสุดท้ายครับ ท่านสุดท้ายแล้วผมพิเศษให้ครับ
เดี๋ยวบอกว่าป้อนนะ
พิเศษข้าวครับ
โอเคขอบคุณครับ
คุณลูกค้าทานสแกลลอปเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเข้าสู่ซูชิคำสุดท้ายนะครับซูชิคำสุดท้ายจะเสิร์ฟเป็นอีกุระเดี๋ยวผมมานะครับฝั่งนี้แทนกล้องวิดีโอรอผมนะครับ ฝั่งนี้ของเราทั้งหมด3ท่าน มีท่านไหนเกิดตรงกับวันนี้บ้างครับลด 10% นะครับ เฉพาะท่านที่เกิดเท่านั้น บวกลบได้1วัน ท่านไหนบวกลบ1วัน ผมไม่มีส่วนลดให้ 10% ผมมีเค้กให้1ก้อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณบ้านของเราครับ
มันมีความลับอยู่ด้วย
อะไรคือความลับ
รู้สึกอะไรนะ มันมี truffle oil
อ่า มีทรัฟเฟิลด้วยใช่
ได้กลิ่นไหม มี truffle oil กลิ่นทรัฟเฟิลอืมอืม
นิดนึง ต้องถามจะใส่ทรัฟเฟิลด้วย
ใช่ครับ ขาดไม่ได้ครับน้ำมันพายปลุกเสก
เป็นอ๋อเป็นน้ำมัน
truffle oil
ใช่ครับเป็น ปลุกเสกแล้วครับเรียบร้อย ใส่ไปเมื่อคุณลูกค้ามาทาน3 วันที่แล้วครับ ยังไม่กลับมาเลยครับ โอซุยโมโนซุปนะครับเป็นซุปใสสไตล์ญี่ปุ่นด้านในมีปลาเนื้อขาวหนึ่งอย่างกับวุ้นเส้นญี่ปุ่นเรียกว่าเส้นคุซุกิริ
อันนี้เป็นซุปญี่ปุ่น เขาบอกว่าข้างในจะเป็นเนื้อปลา นี่ จะเป็นวุ้นเส้น กับเนื้อปลา
ของหวาน2คอร์สสุดท้ายครับเสิร์ฟมาใน1จานทามาโมบาเตะนับ1ครับเมลอนนับ2นะครับ ทามาโมบาเตะเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปด้วยนะครับเป็นเนื้อกุ้งนะครับ กึ่งของหวานกึ่งของคาวนะครับทานไข่หวานสไตล์ omakase ก่อนนะครับ
ไข่กรอบ
เป็นไข่หวานที่มีเนื้อกุ้งด้วยใช่ไหมคะ อืม อร่อย ข้างในแบบนุ่มอ่ะข้างนอกก็จะแบบว่ามีความแบบ แข็ง เขาเรียกว่าหนึบหนึบหน่อย
ตัวไข่หวานเนี่ยหลายๆร้านที่มี omakase ก็จะมีไข่หวานตัวนี้นะครับแต่รสชาติจะแตกต่างกันไปนะครับ
อร่อยมาก อันนี้อันดับสอง อืม ดีอ่ะเขา
เป็นไงบ้างครับไข่หวานทานไปแล้วโอเค ตอนนี้เชฟทำเองนะครับ
เชฟ
เชฟท่านอื่นแล้ว
ไอ้พักนี้ จัง
จบ ไม่รู้จะพูดทำไม มากที่สุดละ มีขายไหม
เป็นไงครับ พอได้ไหมครับ ตัวนี้ลวกน้ำร้อนนะครับแล้วก็ ของเขาจะออก
ล่อมนะคะ
ตัวนี้จะมีการนำเสิร์ฟสองแบบก็คือแบบแรกทานคู่กับซอสพอนสึแบบที่สองนำไปทอดเสร็จไว้ แต่คุณลูกค้าจะต้องทิ้งด้วยนะ เพราะว่ามันยังทานไม่หมดพอสองก้อนเราทิ้งไว้นานแล้ว
ส่วนของเมลอนนะคะ ก็จะมีฟองดูที่ท็อปปิ้งมาด้านบนก็รสชาติดีแล้วก็กลมกล่อมมากๆ
ยังไงวันนี้ผมเชฟนัทนะครับเสิร์ฟอาหารคุณลูกค้าทั้งหมด6ท่าน13คอร์สครบหมดแล้วนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากที่แวะมาทานร้านเรานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมานะเจอใหม่
จบไปแล้วนะคะ 13 คอร์สแบบฟินๆ จะบอกว่าดีงามคุ้มค่ากับราคามากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาลิ้มลองประสบการณ์ดีๆแบบนี้บ้าง ราคาก็จับต้องได้นะคะ
แนะนำเลยร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
เมนูไหนอร่อยสุด
อร่อยสุดนะคะก็ต้องเป็นให้คำแรกอะ
ปาชิมาจิ
กับส้มยูสุอันนี้แบบชอบกินส้มนะคะแล้วก็ที่เด็ดสุดๆเลยที่ประทับใจมากๆก็คือ เค้กไข่หวานนะคะคืออร่อยมากๆแล้วก็คิดว่าไม่เคยกินเค้กไข่หวานที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยถ้ายังไงแนะนำเพื่อนๆมานะคะถ้าใครทานเก่งก็อาจจะแนะนำเป็นคอร์ส16 คำ
หรือ 20 คำค่ะ
นะคะแต่ว่าคอร์ส12 คำก็ถือว่าโอเคแล้วก็คุ้มทีเดียวเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะตอนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
เกือบลืมเลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะมา ยังไงลองโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะ